กับกรณีที่คุณไชยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยโดนพี่เรืองร้องตรวจสอบนะคะเกี่ยวกับกรณีเรื่องของการถือหุ้นเกินร้อยละห้าของภริยาเนี่ย แม่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าอุ๊ย มันจะเกี่ยวกับข่าวอะไรใดๆภายในกระทรวงเกษตรก่อนหน้านี้หรือเปล่า ไปเหยียบตาปลาใครเขาหรือเปล่านะ แต่วันนี้คุณไชยาก็ออกมาพูดแหละนะคะว่า สงสัยจะจับหมูเถื่อนเยอะไปอ่า โดยวันนี้นะคะคุณไชยาบอกว่า เรื่องเนี่ยมันไม่มีอะไรค่ะทุกคนเป็นการทำหน้าที่ของคุณเรืองไกร ก่อนจะบอกว่าที่จริงคุณเรืองไกรเนี่ยเป็นคนเก่งนะอ่าเก่งจริงค่ะละเอียดคือเอาตรงๆนะคะในบรรดานักร้องเนี่ย คุณเรืองไกรคือละเอียดสุดแล้วนะแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวดูแบบ ไม่ใช่ร้องไปเรื่อยอะร้องแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะ แบบมีความรู้อุ๊ย แรงไปหรือเปล่า เอาเป็นว่าเก่งอย่างที่คุณไชยาบอกแหละนะคะ โดย คุณไชยาบอกว่ารู้จักคุณเรืองไกรดีนะคะเคยทำงานร่วมกันเป็นที่ปรึกษาในคณะกรรมาธิการต่างคนก็ต่างทำหน้าที่แหละค่ะซึ่งคุณไชยาบอกก็ต้องขอบคุณคุณเรืองไกรนะคะ ที่ให้ตนเนี่ยได้ชี้แจงนะซึ่งประเด็นนี้เนี่ย มันไม่มีอะไรเป็นเรื่องที่รัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะกำหนดกรอบการดำเนินการในสามสิบวันอ่า ในเรื่องของทรัพย์สินหุ้นส่วนอะไรใดๆซึ่งเอกสารหลักฐานเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วแหละนะคะก็สามารถชี้แจงได้ไม่มีประเด็นอะไรที่หนักใจโดยยืนยันนะคะว่ามีการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินให้กับทางปปช.ซึ่งก็อยู่ระหว่างการดำเนินการในเรื่องหุ้นก็เป็นไปตามกรอบสามสิบวันอยู่แล้วซึ่ง ถ้าเป็นอย่างที่ทาง คุณไชยาว่ามาจริงเนี่ยแน่ มันก็น่าคิดเหมือนกันว่า เอ๊ะหรือว่ามันมีมิติอะไรในทางการเมืองหรือเปล่าพยายามจะมีการเตือนอะไรใดๆหรือเปล่านะ ไม่รู้ค่ะ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่า เอกสารที่คุณเรืองไกรยื่นตรวจสอบเนี่ย เป็นข้อมูลเก่าหรอ คุณไชยาบอกว่าไม่เป็นไรก็ต้องชี้แจงกันผมอาจจะทำบางเรื่องที่อาจจะแรงไปอ่า จับหมูเถื่อนเยอะไปมั้งฮะอืม ก็ไม่รู้ว่าจับหมูเถื่อนหรืออะไรนะคะทุกคน ก็เลยสะดุดไม่เป็นไรครับ นักรบย่อมมีบาดเจ็บเป็นธรรมดา โอเคนะครับอืม ก็คงจะไม่มีการเอาคืนอะไรกันใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นเพียงแค่การเตือนไหมหรือยังไงหรือจะมีการเอาคืนกันอ่ะ ถามว่าถือเป็นการดิสเครดิตทางการเมืองไหมเนี่ย คุณไชยาบอกเลยนะคะว่าไม่หรอกครับอ่า ส่วนจะเป็นการขัดแข้งขัดขาคนอื่นไหมอืม สื่อเนี่ยผู้สื่อข่าวเนี่ยแม่ชอบรู้อะไรแล้วก็ชอบยิงคำถามนะคะ คุณไชยาก็บอกเลยว่าไม่ทราบ แต่สื่อรู้แหละ ชอบตั้งคำถามน่ะ แต่คุณไชยาก็เป็นมารยาทเนาะบอกไม่ทราบ ก็ทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทุกประเด็นที่มีข้อสงสัยข้อชี้แจงก็ไปตามหน้าที่ นักการเมืองก็ต้องทำแบบนี้เพราะเป็นบุคคลสาธารณะ สามารถที่จะตรวจสอบได้อ่า สรุปว่า นักรบก็ย่อมมีบาดแผล เป็นธรรมดาย่อมมีบาดเจ็บเป็นธรรมดานะคะ แต่ก็เรื่องหมูเถื่อนล่ะเนาะก็คงไม่ใช่เรื่อง นั้นหรอกเนาะ